ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์ที่ 24-28 ครับต้องบอกก่อนว่า TFEX ตอนนี้มีแต่การนับลงค้างเอาไว้หมดเลยนะครับไม่มีนับสีเขียวแล้วก็ต้องแน่นอนครับก็ต้องมองลงอยู่แล้วนะ RSI ก็ oversold ด้วยนะครับคนจะเล่นลงนะตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแนว stop loss เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับก็คือคู่สมมาตรแนวเดิมนั่นแหละ 965 ถึง 973 เนี่ยนะครับเป็นแนวต้านคู่สมมาตรที่ห้ามผ่านสำหรับคนจะเล่นฝั่ง short นะครับส่วนแนวรับสำคัญของฝั่ง short ก็อยู่ที่ 924 ถึง 985 นะครับ 924 ถึง 98 เอ้ยโทษทีครับ 924 ถึง 895 นะ 924 ถึง 895 เป็นแนวรับสำคัญของตัว future ณตรงนี้นะครับงั้นใครจะ short นะครับรอให้ขึ้นเลข 4 ก่อนก็คือเด้ง short นั่นแหละเห็นเลข 4 นะครับพอมันนับ 4 ก็สามารถ short ได้แต่ว่าอย่าลืมนะ stop loss ที่โซนสีเหลืองนะงั้นถ้าเกิดมันขึ้นมาเลข 4 ใกล้ๆตรงนี้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะถ้าเป็นเลข 4 อยู่ใกล้ตรงนี้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับงั้นใครจะ follow short ให้รอ wave 4 ก่อนแล้วก็เล่นฝั่ง short ได้นะครับ stop loss ก็ห้ามผ่านตรงนี้นะครับสำหรับรูปแบบของ TFEX ในสัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับ TFEX นะครับ TFEX สัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับผมบอกทุกท่านไว้ว่า TFEX นะครับมีแต่การนับฝั่งลงค้างเอาไว้นะครับงั้นก็ต้องมองลงอย่างเดียวนะครับนะการมองลงก็คือคุณสามารถที่จะรอเด้ง short เด้ง short ได้นะครับการเด้ง short ที่ดีก็คือรอให้เกิด wave เลข 4 ก่อนเพราะมันนับเลข 3 ค้างเอาไว้นะถ้าเกิดเห็นเลข 4 ก็สามารถ short ได้นะครับแล้วก็สำคัญมากๆครับแนวของการเด้ง short ก็ห้ามผ่านแนวต้านคู่สมมาตรบริเวณนี้ครับ 965 ถึง 973 นะครับด้านบนนะครับก็ปรากฏว่า ราคาก็มีแต่เด้งลงเด้งลงอย่างเดียวเลยนะครับนะก็มีการเด้ง 4 แล้วก็ลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับนะก็เรียกว่าไม่มีจุดที่จะวกกลับขึ้นมานะครับให้เราได้เห็นบริเวณโซนแนวต้านเลยนะครับงั้น week ที่แล้วก็เป็น week ที่เล่น ง่ายๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็ตอนนี้ราคาก็ลงมาที่แนวรับสำคัญนะครับให้ไว้แล้วนะครับในโซน wave 3ถึง wave 5นะครับอยู่ที่ 924 ถึง 895 ไหลลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็นับ wave 5ค้างเอาไว้ครับโอเคครับทุกคนครับรูปแบบแบบนี้นะครับนะสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ที่ เดือนพฤษภาคมที่มีวันเทรดแค่2วันนะครับวันที่2กับวันที่3พฤษภานะรูปแบบแบบนี้ครับใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะครับแล้วก็ถ้าจะเล่นฝั่งลงทำยังไงนะครับแล้วเกิดใครจะเล่นฝั่ง long นะครับจะเริ่ม bet long เนี่ยต้องดูเงื่อนไขอะไรก่อนบ้างครับถึงจะเริ่มเข้ามา bet long ได้แบบนี้นะครับโอเคครับผมนะ สวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ